นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สิบ สัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ก่อนนั้นวันนี้ฮวางซางไม่เคยเชื่อในลางสังหรณ์แต่อย่างใด คิดว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตาอย่างหนึ่งเท่านั้น และเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ แต่ในเวลานี้ เขาที่ไม่เห็นแม้แต่สิ่งใดเลยในม่านหมอก แต่กลับสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างชัดเจน ความรู้สึกนี้เหมือนกับความรู้สึกที่ได้เห็นคนใช้มีดปลายแหลมเสียบเข้าไปต่อหน้าต่อตา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวด แต่ก็สามารถทำให้คุณรู้สึกขนลุกมากพอเช่นกัน ภายในม่านหมอกนี้ มันคือตัวอะไรกันแน่ เมื่อสัมผัสได้ถึงอันตรายบางอย่างที่รุนแรงและไม่รู้จักเช่นนั้น ภายในใจของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนเป็นความสงสัยขึ้นมาทันใด ตามหลักเหตุผลความสามารถของเขาในตอนนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับซอมบี้จำนวนมากในม่านหมอกนี้ เขาเองก็ไม่สามารถจัดการมันได้หมด แต่ในเวลานี้ ภัยอันตรายที่รุนแรงนี้ได้เตือนเขาถึงการดำรงอยู่ของสิ่งที่น่ากลัวและร้ายแรงกว่าซอมบี้ทั่วไปในม่านหมอกแห่งนี้ ในเวลานี้ เสียงเครื่องยนต์ที่หนาแน่นและรุนแรง ได้ดังขึ้นมาจากที่ไกลๆในม่านหมอกแห่งนี้ อีกทั้งยังเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ไม่นาน รถมอเตอร์ไซค์สามคันก็ปรากฏออกมาจากม่านหมอก ยิ่งไปกว่านั้นยังขี่พุ่งตรงไปทางฮวางซางอย่างรวดเร็วอีกด้วย บนตัวรถนั้นได้ปรากฏใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของวัยรุ่นหนุ่มทั้งสามคน เหมือนกับว่าพวกเขากำลังกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังไล่ตามมาทางด้านหลังพวกเขาอยู่ ไม่ ไม่ได้เหมือนกับ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังไล่ตามพวกเขามาจริงๆ ในขณะที่สามคนนี้กำลังขับขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็วในม่านหมอก ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่มีเงาสีแดงอันเลือนลาง ได้ไล่ตามมาอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าความเร็วของมอเตอร์ไซค์พวกนี้ก่อนจะพุ่งเข้ามาหามอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหลังสุดคันนั้นโดยตรง แค่เพียงพริบตาเดียว คนขับที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ถูกเงาสีแดงนั้นลากลงมา ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่สูญเสียคนขับไป ก็ได้พุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าเสาหนึ่งอย่างจัง สุดท้าย สิ่งที่ชนจนแตกละเอียดนั้น ก็ระเบิดบูมขึ้นมาอย่างรุนแรง เป็นเวลาเดียวกันกับเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวดก็ดังขึ้นมาจากในม่านหมอกนั้น แต่หลังจากนั้นก็หยุดชะงักลงก่อนตามมาด้วยเสียงของการเข่นฆ่ากัดกินอย่างน่าสยดสยอง เห็นได้ชัดว่า ไม่ว่าเงาสีแดงนั้นจะเป็นตัวอะไร แต่ในเวลานี้มันได้ฆ่าชีวิตของคนขี่มอเตอร์ไซคันนั้นไปแล้ว หลังจากได้ยินเสียงที่ร้องระงมอย่างน่าเวทนาและเสียงกัดกินที่ดังขยายออกมาจากด้านหลังแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เหลืออีกสองคนก็แปรเปลี่ยนเป็นหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกเพราะพวกเขารู้ว่าอีกไม่นานสัตว์ประหลาดตัวสีแดงนั้นก็จะไล่ตามพวกเขามาอีกครั้ง หลังจากนั้นก็จะช่วงชิงชีวิตของพวกเขาเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น ในช่วงเวลาที่อันตรายเช่นนี้ ดูเหมือนหนุ่มผมม่วงคนนั้นก็พลันตัดสินใจอะไรได้บางอย่าง แววตาที่เกลียดชังพร้อมกับถือไม้เบสบอลอยู่ในมือไว้แน่น ก่อนจะหันกลับไปทุบหัวของคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่แทบจะอยู่ข้างกันกับเขามาตลอด เห็นได้ชัดว่า วัยรุ่นหนุ่มคนนั้นไม่เคยคิดมาก่อนว่าหนุ่มผมม่วงคนนี้จะลงมือกับตัวเองได้ ดังนั้นจึงได้ถูกทุบจนหัวแตกเลือดไหลภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวนี้ส่งผลให้รถมอเตอร์ไซค์สูญเสียการทรงตัวก่อนจะพารถล้มลงไปกับพื้นอย่างแรงหลังจากนั้นก็ถูกรถลากถูไปกับพื้นจนเนื้อหนังถลอกปอกเปิกไปทั้งตัว แต่หลังจากที่ชายหนุ่มคนนั้นถูกทุบจนล้มลงไปแล้ว หนุ่มผมม่วงก็ไม่ได้หยุดดูแต่อย่างใด เขายังคงขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งตรงไปทางที่ฮวางซางยืนอยู่ในตอนนี้
โอ้ยชิงเฟยไอ้เลวไอ้ชั่ว
ในขณะที่มองไปยังร่างของหนุ่มผมม่วงที่จากไป ชายหนุ่มที่มีเลือดอาบเต็มหน้าคนนั้นก็ได้คำรามออกมาด้วยความโกรธและผิดหวัง เขาคิดไม่ถึงว่า พี่ใหญ่ที่มักจะพูดว่าจะคุ้มกันให้ตัวเองคนนั้นเมื่ออยู่ในช่วงวิกฤตหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้แล้วกลับทิ้งตัวเขาให้ตายอย่างอนาถ แต่ไม่ทันรอให้เขาได้สาปแช่งต่อ เงาสีแดงตัวนั้นก็โผล่ออกมาจากม่านหมอกแล้วทิ้งตัวลงมาข้างกายเขา และในเวลานั้นเองที่ฮวางซางเพิ่งจะได้เห็นลักษณะของเงาสีแดงนั้นอย่างชัดเจน มันคือสัตว์ประหลาดที่ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน ถึงจะบอกว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ก็ตาม แต่น่าจะบอกว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ซะจะยังดีกว่า เนื้อหนังทั้งตัวของมันเหมือนโดนกัดเซาะไม่ก็ฉีกขาดจนแทบไม่เหลือชิ้นดีไปทั้งตัว ส่งผลให้กล้ามเนื้อสีเลือดที่ปูดสูงขึ้นมาของมันได้เผยออกมาอย่างชัดเจน นอกเหนือจากนี้ ดวงตาคู่นั้นของมันดูเหมือนจะเกิดการเสื่อมถอยบางอย่าง มันหดเล็กลงจนขนาดคนทั่วไปยังยากที่จะสำรวจเจอได้ และสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือ ปากของมันกลับมีลักษณะที่ใหญ่ผิดปกติ ในนั้นมีฟันที่แหลมคมไปทั่วทั้งปาก นอกจากนี้ก็ยังมีเล็บที่แหลมคมของมันอีกด้วย พูดได้ว่าสิ่งสิ่งนี้คืออาวุธสังหารชั้นดีอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้
ไม่ ไม่เอา ไม่ ไม่
ในขณะที่มองไปยังสัตว์ประหลาดสีเลือดที่ล้มตัวลงมาอยู่ข้างกายของตัวเอง วัยรุ่นหนุ่มที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดคนนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นอัมพาตขึ้นมาทันใด ร่างกายสั่นเทาไปทั้งตัวกำลังร้องขอความเมตตาจนกระทั่งของเหลวบางอย่างก็ได้หยดออกมาจากเป้ากางเกง เห็นได้ชัดว่าเขากลัวจนฉี่แตกเลยทีเดียว แต่ทว่าการร้องขอของเขากลับใช้ไม่ได้ต่อสัตว์ประหลาดตัวนี้ เพียงแค่พริบตาเดียว สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้กวัดแกว่งเล็บอันแหลมคมนั้นขึ้นมาก่อนจะเสียบทิ่มไปยังวัยรุ่นคนนี้ หลังจากเสียงเบาลง เล็บอันแหลมคมที่ดูเหมือนมีดของสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้สับไปบนหัวของวัยรุ่นหนุ่มคนนั้นโดยตรง และเป็นเวลาเดียวกับเงาตัวสีแดงสิ่งหนึ่งที่อยู่ในปากของมันก็ได้พุ่งทะลุหัวกะโหลกของวัยรุ่นหนุ่มคนนั้นไป นี่มัน ลิ้นเหรอ ในขณะที่มองดูสิ่งที่ยาวและแหลมคมที่พุ่งออกมาจากปากของสัตว์ประหลาดตัวนั้น ลิ้นยาวๆที่เปื้อนไปด้วยเลือดก็ได้แทงทะลุหัวกะโหลกของวัยรุ่นหนุ่มคนนั้นไปในชั่วพริบตาเดียว ควางซางผู้มีความเข้มแข็งและอดทนก็อดที่จะตัวสั่นเทาขึ้นมาไม่ได้ นี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกันแน่ ในขณะที่ควางซางกำลังตื่นตกใจกับสัตว์ประหลาดตัวนี้อยู่นั้น ลิ้นยาวๆของมันก็ได้หดกลับไปพร้อมทั้งพาหัวกะโหลกของวัยรุ่นหนุ่มคนนั้นเข้าไปในปากของมันด้วย สุดท้ายก็ออกแรงกัดอย่างโหดเหี้ยม ในชั่วพริบตาเดียว เสียงของกระดูกที่แตกอย่างละเอียดดังกรอบนั้นก็ดังขึ้น หัวของวัยรุ่นหนุ่มคนนั้นได้ถูกสัตว์ประหลาดตัวนั้นกัดจนแตกละเอียดราวกับเป็นถั่วปากอ้า พร้อมกับมันสมองและเลือดสดก็ได้สาดกระเซ็นออกมาเปรอะเปื้อนไปทั่วทั้งปากใหญ่ๆของสัตว์ประหลาดตัวนั้น หลังจากที่ได้ยินเสียงหัวกะโหลกของวัยรุ่นหนุ่มคนนั้นถูกกัดจนแตกละเอียดแล้ว สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งราวกับสายฟ้าแลบ ก่อนจะพุ่งตรงมายังทิศทางที่หนุ่มผมม่วงและฮวางซางอยู่ทันที เฮ้ย ตายแน่ ในตอนนั้นเอง หนุ่มผมม่วงคนนั้นก็ได้เห็นภาพที่มันกำลังตามเขามาจากกระจกรถมอเตอร์ไซค์ เขาได้ค้นพบว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ฆ่าเพื่อนร่วมเดินทางคนสุดท้ายของเขาไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่มันกำลังไล่ตามเขามา เขาก็เกิดความรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาในใจ ก่อนจะกวัดแกว่งไม้เบสบอลที่เปื้อนเลือดในมือของตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะพุ่งตรงไปทุบควางซางที่ยืนอยู่ไม่ไกลอย่างแรง เห็นได้ชัดว่า เขากำลังคิดจะทุบควางซาง ให้เหมือนกับเพื่อนร่วมเดินทางที่เพิ่งถูกจัดการไปเมื่อสักครู่คนนั้น หลังจากนั้นก็จะใช้ควางซางเป็นตัวเรียกร้องความสนใจ เพื่อให้เขาได้สร้างโอกาสในการหนีรอด ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าการใช้ควางซางเป็นเหยื่อล่อเพื่อถ่วงเวลาให้เขา อาจจะไม่ได้ทำให้เขาหนีรอดจากการไล่ล่าของสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ก็ตาม แต่ในเวลานี้เอง ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่นมากมายขนาดนั้น ต่อให้มีเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีที่จะทำให้เขามีชีวิตต่อก็ยอม แต่น่าเสียดายที่หนุ่มผมม่วงคนนั้นได้ประเมินพละกำลังและการตอบสนองของควางซางต่ำเกินไป เห็นได้ชัดว่าหนุ่มผมม่วงคนนี้คิดจะยืมแรงของมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งเข้าใส่เพื่อทุบควางซางด้วยไม้เบสบอล แต่ในขณะนั้นควางซางกลับยกมือขวาของตัวเองขึ้นมาอย่างฉับพลันราวกับฟ้าแลบ ก่อนจะคว้าไม้เบสบอลที่กวาดเข้าใส่อย่างแม่นยำ ท่ามกลางเสียงของรถมอเตอร์ไซค์ที่พุ่งเข้าใส่ด้วยแรงที่รุนแรงและรวดเร็ว ในชั่วพริบตาเดียว หนุ่มผมม่วงคนนั้นก็สัมผัสได้ว่าตัวเองนั้นได้ใช้ไม้เบสบอลทุบไปยังกำแพงที่ไม่มีทางพังทลายลงมาได้ ต่อมาพลังอันยิ่งใหญ่ก็ได้ทะลุผ่านไม้เบสบอลนั้นไป พละกำลังที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ดูเหมือนหนุ่มผมม่วงก็แทบจะไม่ทันได้เตรียมการป้องกันแต่อย่างใด ดังนั้นเขาจึงปล่อยมือจากไม้เบสบอลไม่ทัน ก่อนจะถูกพลังนั้นทำให้สูญเสียความสมดุล นำพาให้เขาล้มกลิ้งลงไปกองกับพื้นอย่างโหดร้าย ร่างทั้งร่างได้กลิ้งไปไกลกว่า เจ็ดถึงแปด เมตร การล้มนั้นทำให้เขาบาดเจ็บแสนสาหัสจนไม่สามารถลุกขึ้นมายืนได้ ไปตายซะเถอะ เมื่อเห็นอาการบาดเจ็บสาหัสจากการล้มลงของหนุ่มผมม่วงที่ช่างน่าเวทนาจนหาที่เปรียบไม่ได้ ดวงตาของควางซางก็เปล่งประกายความเย็นชาขึ้นมาทันใด ถ้าไม่ใช่เพราะเขาฆ่าซอมบี้ไปกว่า ยี่สิบ ตัว จนพลังและการตอบสนองได้เพิ่มขึ้นมาเกือบสามเท่า ส่งผลให้ระยะห่างของการบำเพ็ญวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งจนบรรลุฌานนั้น ก็ห่างอีกไม่มากแล้วล่ะก็ เขาก็คงจะถูกไอ้หนุ่มนั่นตีจนล้มลงไปกองกับพื้น เหมือนกับวัยรุ่นหนุ่มคนนั้น แล้วหลังจากนั้นก็คงจะกลายเป็นอาหารรสเลิศของสัตว์ประหลาดตัวนั้นไปแล้ว แต่เมื่อนึกถึงสัตว์ประหลาดตัวสีแดงนั้น ฮวางซางก็รู้สึกกังวลขึ้นมาในใจ หลังจากที่คว้าไม้เบสบอลนั้นได้แล้ว เขาก็จ้องเขม็งไปที่สัตว์ประหลาดอันน่ากลัวที่กำลังปีนออกมาจากม่านหมอกทีละก้าวทีละก้าวตัวนั้น ก่อนจะตื่นตัวเตรียมการป้องกันขึ้นมา ความเร็วและพลังการทำลายล้างที่ปรากฏให้เห็นเมื่อสักครู่ของสัตว์ประหลาดตัวนี้ ได้สร้างความตื่นตกใจให้กับผู้พบเห็นไม่น้อย ถึงแม้ว่าเขาในตอนนี้จะมีพละกำลังอันแข็งแกร่งก็ตาม แต่เขาก็ไม่มีความมั่นใจเลยที่จะต่อต้านกับมัน บางทีอาจเป็นเพราะฮวางซางที่ได้ขัดขวางหนุ่มผมม่วงคนนั้นอย่างง่ายดาย จึงทำให้สัตว์ประหลาดตัวนี้รู้สึกถึงความหวาดกลัว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมีความคิดเหมือนกับแมวที่ต้องการไล่ล่าหนูเท่านั้น ในเวลานี้มันจึงไม่ได้ปรีเข้ามาโจมตีฮวางซางหรือหนุ่มผมม่วงแต่อย่างใด กลับเข้ามาใกล้ฮวางซางทีละก้าวอย่างช้าๆ ราวกับเสือชีต้ากำลังเฝ้าสังเกตเหยื่อของมันอย่างละเอียดถี่ถ้วนอยู่ยังไงอย่างนั้น และในเวลาเดียวกัน น้ำลายที่มีเลือดผสมปนเปที่เต็มอยู่ในปากใหญ่ๆ และฟันแหลมๆของมันก็ได้ไหลออกมาหยดลงบนพื้นจนเกิดเสียงดังขึ้น ให้ตายเถอะ ทำไมถึงมีสัตว์ประหลาดแบบนี้ล่ะ ในขณะที่กำลังมองสัตว์ประหลาดที่ค่อยๆย่างกรายเข้ามาตัวนั้น ความกดดันของฮวางซางก็แปรเปลี่ยนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งจับเหล็กงัดที่อยู่ในมือไว้แน่น เตรียมพร้อมที่จะโจมตีราวกับสายฟ้าฟาดไปยังสัตว์ประหลาดสีเลือดตัวนี้ ในที่สุด ตอนที่ได้ระยะห่างจากฮวางซางประมาณ ห้าถึงหก เมตร สัตว์ประหลาดสีเลือดก็ได้เข้ามาโจมตีอย่างรวดเร็ว แขนขาทั้งสี่ที่ใหญ่และแข็งแรงของสัตว์ประหลาดตัวนี้ ก็ได้ออกแรงพุ่งเข้าใส่อย่างรุนแรงและฉับพลัน เสียงอันทรงพลังในอากาศและรุนแรงจากร่างใหญ่เกือบสองเมตรตัวนี้ ได้พุ่งเข้ามาราวกับลูกศรสีเลือด แล้วตรงเข้ามาหาฮวางซางอย่างรวดเร็ว ระดับความเร็วของสัตว์ประหลาดตัวนี้ มันมากกว่าความเร็วทั้งหมดของรถมอเตอร์ไซค์ที่หนุ่มผมม่วงคนนั้นขี่พุ่งเข้าใส่เขาซะอีก ขนาดระดับการตอบสนองของฮวางซางในตอนนี้ยังไม่สามารถตอบโต้กลับได้อย่างทันการได้ จึงทำได้เพียงกวัดแกว่งเหล็กงัดที่อยู่ในมือขึ้นมา แล้วทุบไปยังสัตว์ประหลาดสีเลือดตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยม ในชั่วพริบตาเดียว เสียงที่รุนแรงจนถึงขีดสุดของเสียงบูม ราวกับมีดที่กระทบกับโลหะก็ดังขึ้นมา ฮวางซางสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่ไหลผ่านมายังเหล็กงัดอันนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเขาใช้พลังทั้งหมดขวางไว้แล้วก็ เขาก็คงจะถูกมันโจมตีใส่จนลอยละลิ้วออกไปไกลเป็นแน่ แต่ในเวลานี้มันก็ทำให้เขาแทบจะสูญเสียการทรงตัวจนถอยร่นไปด้านหลังหลายก้าว ง่ามนิ้วทั้งสองข้างได้แผ่ขยายความเจ็บปวดออกมา ไหล่ทั้งสองข้างก็ถูกแรงสั่นสะเทือนนั้นจนเกิดความรู้สึกชาไปไม่น้อยเลยเช่นกัน สัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่เพียงแต่จะรวดเร็วแล้ว อีกทั้งพลังของมันก็มีมากมายจนหาที่เปรียบไม่ได้เช่นกัน แต่สิ่งที่ยังถือว่าโชคดีก็คือ ถึงแม้ว่ามันจะมีพลังมหาศาลก็ตาม แต่พลังของควางซางก็ไม่ได้อ่อนลงแต่อย่างใด ในขณะที่ควางซางถูกสัตว์ประหลาดโจมตีจนถอยร่นไปนั้น สัตว์ประหลาดตัวนี้ก็ถูกโต้กลับจนสั่นสะเทือนกลับไป ล้มลงไปกองกับพื้นห่างจากควางซางไปหลายเมตรเช่นกัน ชักจะยุ่งยากซะแล้วสิ แต่ทว่าถึงแม้จะถูกโจมตีจนถอยร่นไป แต่ควางซางกลับไม่ได้คลายความกังวลที่เกิดขึ้นภายในใจแต่อย่างใด เขากลับรู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาแทน เพราะในเวลานี้เขาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อค้นพบว่าแท่งโลหะที่อยู่ในมือของเขาอย่างเหล็กงัด ได้เกิดรอยแตกบิ่นลึกๆหลายจุด เห็นได้ชัดว่ามันเกิดจากการโจมตีเพียงครั้งเดียวเมื่อสักครู่ แต่เมื่อมองจากรอยแตกบิ่นลึกๆนี้แล้ว ถ้าโชคไม่ดีแล้วก็ เหล็กงัดนี้ก็คงจะไม่สามารถต่อต้านการต่อสู้อีกครั้งได้อย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้น ถ้าไม่มีอาวุธแล้ว เขาจะเอาอะไรไปสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ล่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ นอกจากพลังและเล็บอันแหลมคมแล้ว ความน่ากลัวของสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คือระดับความเร็วอันน่าหวาดกลัว และลิ้นสีเลือดอันลึกลับนั่นต่างหาก ถ้าขืนยังต่อสู้กับมันต่อไป เขาก็คงจะได้ตายจริงๆแน่ มันชักยุ่งยากมากขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก